We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริม สร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
Everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future,
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truths.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope that you and your family are enjoying the goodness of God in this Christmas season.
ผมก็หวังว่าในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนี้ทั้งคุณและครอบครัวได้ชื่นชมยินดีกับความดีของพระเจ้า
Even though we worship Jesus every day,
ถึงแม้ว่าเราเองจะนมัสการพระเยซูคริสต์ทุกๆวัน
I think it is good for us With the body of Christ to celebrate the birth of Jesus at least once a year.
แต่ผมก็เชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเราแล้วก็พระกายของพระคริสต์ทั่วโลกที่ได้ใช้ช่วงเวลานี้ในการเฉลิมฉลองและยกย่องพระเยซูคริสต์ร่วมกัน
Celebrate in a big way.
เฉลิมฉลองในวิธีที่มันยิ่งใหญ่และพิเศษกว่าที่ผ่านมา
Celebration is biblical.
การเฉลิมฉลองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มาจากพระคัมภีร์
It's an important part of the instructions of God to His people.
เป็นส่วนที่สำคัญที่พระเจ้าเองก็ได้บอกให้ผู้คนของพระองค์กระทำ
And so to celebrate Christmas together with the entire body of Christ all over the world,
การที่เราได้เฉลิมฉลองคริสต์มาสตรงนี้ร่วมกันกับพระกายของพระคริสต์ที่อยู่ทั่วโลก
I believe we can glorify Jesus Christ that way.
ผมเชื่อว่าเราเองก็สามารถจะถวายเกียรติและยกย่องพระเยซูคริสต์ในลักษณะนั้นได้
And not only that,
และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ
we can draw the attention of people in the world to the gospel of Jesus Christ.
ในช่วงเวลานี้เราสามารถที่จะดึงดูดความสนใจของผู้คนทั่วโลกให้เข้าใจหรือว่าให้ฟังข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
All right, so this week we are talking about what the birth of Jesus Christ declares.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องการบังเกิดของพระเยซูได้ประกาศอะไรกับเราบ้าง
Right, but before we go into that, don't forget to sign up for Emmaus Bible Course online.
แต่ก่อนที่เราจะแบ่งปันในเรื่องนี้นะครับอยากจะย้ำกับเราอีกทุกคนอีกครั้งหนึ่งว่ายังไงอย่าลืมที่จะลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Emmaus ออนไลน์นะครับ
One of the manifestations of wisdom in our life
การปรากฏสำแดงอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสติปัญญาของพระเจ้าที่ทำงานในชีวิตของเรา
is knowing what to invest in.
คือการที่เรารู้ว่าเราควรจะลงทุนกับอะไรบ้าง
And I'm telling you what, investing in the Word of God is never, ever a bad idea.
และผมอยากจะบอกคุณว่าการลงทุนกับถ้อยคำของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นแนวความคิดที่ดีและฉลาดเสมอเลย
You don't even have to think twice about this.
จริงๆคุณไม่จำเป็นต้องคิดเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
It is God's will for your life.
ไม่ต้องอธิษฐานนะคะเพราะว่าการศึกษาถ้อยคำของพระเจ้าเป็นความประสงค์ของพระองค์อยู่แล้ว
So click the link below and you'll find all the descriptions.
คุณสามารถที่จะคลิกลิงก์ที่อยู่ด้านล่างวิดีโอตรงนี้แล้วก็รับทราบเกี่ยวกับรายละเอียดทั้งหมดของหลักสูตรนี้ ได้เลย
All right, whether it's about the subjects we offer
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาต่างๆที่เราออกแบบเอาไว้ในแต่ละหลักสูตร
or how to sign up for the classes.
และก็รวมไปถึงการลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรนี้
It'll be a life-changing experience.
รับประกันเลยว่าจะเป็นประสบการณ์แห่งการเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งยิ่งใหญ่แน่นอน
All right, so what have we been talking about so far?
แล้วเราได้คุยกันหรือว่าแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาบ้างจนถึงวันนี้
We said that the birth of Jesus Christ declares that God exists.
เราได้บอกไปแล้วว่าการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นั้นเป็นการประกาศว่าพระเจ้าทรงพระชนม์อยู่
The birth of Jesus Christ declares that God loves us.
การบังเกิดของพระเยซูคริสต์เป็นการประกาศว่าพระเจ้าทรงรักเรา
And yesterday we began talking about how the birth of Jesus Christ declares that God is a generous God.
แล้วเมื่อวานเราก็ได้ประกาศไปว่าการบังเกิดของพระเยซูคริสต์นั้นได้บอกให้เรารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ใจ กว้าง
That he would give his best, his son.
เพราะว่าพระเจ้าได้ให้พระบุตรซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของพระองค์กับเรา
And the Bible again and again emphasized that Jesus Christ is the only Son of God.
และพระคัมภีร์เองก็ย้ำแล้วย้ำอีกเสมอว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า
And for God to be willing to give up His Son to die on the cross for sinners.
แล้วการที่พระเจ้ายอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซูคริสต์เนี่ยให้มาตายเพื่อรับบาปของทุกคนในโลกนี้ไป
That's a great, unspeakable generosity.
นั่นก็คือความใจกว้างของพระเจ้าที่หาที่ใดเปรียบไม่ได้แล้วจริงๆผมเองก็อยากจะให้คุณได้ใคร่ครวญถึงความจริงตรงนี้
Right. Now I want us to meditate on that today. Jesus Christ coming is God's generosity.
ว่าการที่พระเยซูคริสต์เสด็จเข้ามาในโลกนี้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่คือความใจกว้างของพระเจ้าที่มีกับคุณจริงๆ
In Romans 8:32, it says,
ในโรมบทที่8ข้อ32ได้บอกว่า
He who did not spare his own son, but delivered him up for us all, how shall he not with him also freely give us all things?
พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงห่วงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ทรงโปรดประทานสิ่งสารพัดให้แก่เราทั้งหลายด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ
You know how different this true God is from the gods created in religion.
คุณเห็นไหมว่าพระเจ้าที่เที่ยงแท้ที่แท้จริงองค์นี้มีความแตกต่างมากๆเลยจากพระต่างๆที่ศาสนาสร้างขึ้น มา
Every idol, every spirit, every god that human beings have created,
ไม่ว่าจะเป็นรูปเคารพเป็นวิญญาณเป็นพระต่างๆที่มนุษย์ได้สร้างขึ้นมา
they demand.
สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมีแต่เรียกร้อง
Religion paints a picture of a God who demands.
ศาสนาวาดภาพให้เราเห็นว่าพระเหล่านั้นเป็นพระที่เรียกร้องเอาจากเรา
But the God of the Bible,
แต่ว่าพระเจ้าที่อยู่ในพระ คัมภีร์
the God revealed to us through Jesus Christ,
พระเจ้าที่ถูกเปิดเผยกับเราโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
He's not a demanding God.
พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เรียกร้องใดๆเลย
He's a God who gives. He's a generous God.
แต่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เป็นผู้ให้เป็นพระเจ้าที่ใจกว้าง
Now, of course, in our Christian faith, in our Christian life, there are things to do for God.
แน่นอนว่าในการดำเนินชีวิตคริสเตียนในการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อมันก็มีสิ่งต่างๆที่เราทำให้กับพระเจ้าด้วยเหมือนกัน
There are things to do in the name of Jesus.
มีสิ่งต่างๆที่เราควรจะทำในพระนามของพระเยซู
We are called to serve the Lord Jesus Christ.
เราถูกเรียกมาเพื่อจะปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
But remember this,
แต่อย่าลืมว่า
it's not to earn anything from God.
การกระทำตรงนั้นไม่ใช่เพื่ออยากจะได้รับพระพรใดๆจาก พระเจ้า
But all these acts that we do towards God or in the name of Jesus,
แต่การกระทำทุกอย่างที่เราทำเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าหรือทำใน พระนามของพระเยซูคริสต์นั้น
is done out of gratitude for His generosity towards us.
เราทำออกไปด้วยใจที่อยากจะขอบคุณพระเจ้าสำหรับความใจกว้างที่พระองค์ทรงให้เราก่อน
It is not trying to fulfill a demand out of fear.
ไม่ได้เป็นการทำเพื่อจะทำตามข้อเรียกร้องต่างๆให้สำเร็จลงเพราะว่าความกลัว
Just like we love God because He loved us first.
เหมือนกันกับที่เรารักพระเจ้าก็เป็นเพราะพระองค์ทรงรักเราก่อน
We serve God because He served us first through Jesus Christ.
เราปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเป็นเพราะพระเจ้าเองก็ทรงปฏิบัติเราก่อนโดยผ่านทางพระเยซูคริสต์
One of the most amazing thing that Jesus said is this:
สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งที่พระเยซูคริสต์ได้พูดเอาไว้ก็ คือ
I came not to be served, but to serve.
เราไม่ได้มาเพื่อรับการปฏิบัติแต่เรามาเพื่อปฏิบัติ
And because He served us first,
และเป็นเพราะพระองค์ทรงปฏิบัติรับใช้เราก่อน
out of gratitude, we serve in His purpose.
เราเองก็รับใช้ปฏิบัติพระองค์กลับไปในจุดประสงค์ของพระองค์ด้วยหัวใจของ เรา
So our God is not a demanding God. He's a generous God.
พระเจ้าของเราไม่ได้เป็นพระเจ้าที่เรียกร้องจากเราแต่เป็นพระเจ้าที่ใจกว้างกับเรามากกว่า
Now think about what this scripture is saying.
ให้เราลองคิดถึงสิ่งที่ข้อพระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูด ไว้
God did not spare His own son.
พระเจ้าไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
God did not think twice about letting His son come and die on the cross for us.
พระเจ้าไม่ได้คิดแล้วคิดอีกเลยในการที่อยากจะให้แบบพระบุตรของพระองค์มาตายแทนเราบนกางเขน
In fact, the Bible says He planned this before the foundation of the world.
จริงๆแล้วพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้วางแผนเรื่องนี้เอาไว้ก่อนที่พระองค์จะสร้างโลกด้วยซ้ำ
The God the Father, God the Son, God the Holy Spirit already agreed regarding this redemption plan.
คือพระเจ้าที่เป็นพระบิดาพระเจ้าที่เป็นพระบุตรพระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็ได้ตกลงเห็นด้วยกันในการวางแผนสำหรับเรื่องนี้แล้ว
Jesus did not hesitate. The Holy Spirit did not hesitate. The Father did not hesitate.
ไม่ว่าจะเป็นพระเยซูพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือพระเจ้าพระบิดาเนี่ยพระองค์ไม่ได้ลังเลใจใดๆเลย
God was happy to sacrifice His Son for us.
เพราะพระเจ้าเนี่ยมีความสุขมากเลยนะในการที่ได้เสียสละชีวิตพระบุตรของพระองค์เนี่ยให้กับเรา
Now that may sound weird to our human ears,
ตรงนี้มันอาจจะฟังดูแปลกสำหรับหูของเรา นิดหนึ่ง
but that is the generosity of God.
แต่นี่ก็คือความใจกว้างของพระเจ้า
That even before man fell,
ก่อนที่มนุษย์จะล้มลงในความบาปด้วยซ้ำ
God already prepared His Son to redeem us.
พระเจ้าก็ได้เตรียมพระบุตรเอาไว้แล้วเพื่อที่จะไถ่เรา
Why did He create man if he's going to fall into sin?
บางคนบอกว่าเอ้าแล้วถ้ารู้ว่ามนุษย์จะล้มลงในความบาปแล้วพระเจ้าจะสร้างมนุษย์ขึ้นมาทำไมตั้งแต่แรกล่ะ
Well, starting a family always has risks,
ก็อย่าลืมนะว่าการสร้างครอบครัวยังไงมันก็เสี่ยงเหมือน
right?
กัน
And God knows the end from the beginning.
และพระเจ้าก็รู้แล้วว่าตอนท้ายจะจบลงยังไงตั้งแต่ตอนเริ่มต้น
Yes, God knew that man will fall into sin.
พระเจ้ารู้แหละว่ามนุษย์เนี่ยก็จะล้มลงในความบาป
There'll be some who will reject Him.
แล้วก็จะมีมนุษย์บางคนด้วยซ้ำที่จะปฏิเสธพระองค์
But at the same time,
แต่ในขณะเดียวกัน
there will be many many who will come into relationship with him.
ก็ยังจะมีมนุษย์มากมายเหมือนกันที่เลือกและตัดสินใจว่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับ พระองค์
And so he will have a family forever and ever.
และพระองค์เองก็จะมีครอบครัวที่จะอยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจนิรันดร์ กาล
That is the reason why God created man, knowing man will fall.
นี่ก็คือเหตุผลที่พระเจ้าได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาถึงแม้พระองค์จะรู้ว่าวันหนึ่งมนุษย์ก็จะล้มลงในความ บาป
But look at the generosity of God.
ให้เราดูในเรื่องความใจกว้างของพระเจ้าดีกว่า
Before the problem happened, the answer has been prepared.
ก่อนที่ปัญหาใดๆจะเกิดขึ้นพระองค์ก็ได้เตรียมคำตอบหรือทางออกไว้แล้ว
Before the fall happened, redemption has been prepared.
ก่อนการล้มลงของมนุษย์จะเกิดขึ้นพระเจ้าก็ได้เตรียมแผนการไถ่เอาไว้แล้ว
One of the amazing scriptures says this,
มีข้อพระคัมภีร์ที่สุดยอดข้อหนึ่งได้บอกว่า
that Jesus died on the cross for us.
พระเยซูคริสต์ยอมตายบนกางเขนเพื่อเรา
He was willing to suffer
พระองค์เนี่ยยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อ เรา
because he was looking forward to the joy of seeing us come to Christ, come to relationship with God.
เพ ราะพระองค์เองก็ได้คิดถึงความชื่นชมยินดีที่เกิดขึ้นเนื่องจากการที่เรานั้นจะกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้าผ่านทางการสิ้นพระชนม์ของพระองค์
And yes, Jesus suffered on the cross.
ถึงแม้พระเยซูจะต้องทุกข์ทรมานมากบนกางเขนนั้น
It was painful,
มันเจ็บปวดมาก
physically, emotionally, spiritually.
ทั้งร่างกายทั้งอารมณ์ทั้งจิตใจ
And yet there was joy in the heart of Jesus, joy in the heart of God.
แต่ลึกๆในใจนั้นพระองค์ก็เต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีทั้งหัวใจของพระองค์และหัวใจของพระเจ้า
Because they were looking forward to having a great family.
เพราะพระองค์นั้นก็เฝ้ารอคอยวันนั้นที่พระองค์จะมีครอบครัวใหญ่
So he did not spare even his own son, the Bible says,
พระเจ้าจึงไม่ได้หวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ไว้เลย
but delivered him up for us all.
แต่ได้ทรงโปรดประทานพระบุตรนั้นเพื่อประโยชน์แก่เราทุกคน
So the question here is that if he did that for us,
คำถามตรงนี้ก็คือพระองค์เนี่ยทำสิ่งนี้เพื่อเราใช่ ไหม
why would he not freely give us all the other blessings?
เอาถ้าพระองค์ทำสิ่งนี้เพื่อเราจริงๆแล้วทำไมเราถึงคิดว่าพระองค์จะไม่ให้สิ่งอื่นๆด้วยกันกับพระบุตรนั้น
See,
หรอ
this is a revelation from which we ought to live our lives.
นี่ก็คือการเปิดเผยสำแดงที่เราควรจะนำมาใช้ในการดำเนิน ชีวิต
When we worry about our children,
เมื่อเรากำลังกังวลเกี่ยวกับลูก
we have to stop and think, wait, God was willing to give up his own son.
เราก็ต้องหยุดแล้วคิดว่าเอ้ยพระเจ้าเนี่ยยอมสละพระเยซูพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้ เรานะ
Why would he not bless our children or help our children?
แล้วทำไมเราถึงคิดว่าพระองค์จะไม่อวยพรลูกเราหรือไม่ช่วยเหลือลูกเรา ล่ะ
When we worry for provision,
เมื่อเรากังวลเรื่องของการจัดเตรียม
we have to stop and think,
เราก็ต้องหยุดแล้วคิดก่อน
well, he gave up his only son for us.
ว่าเอ้ยพระองค์เนี่ยยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับเราเลยนะ
Of course, he's willing to provide for the other needs.
นั่นหมายความว่าพระองค์เองเนี่ยก็เต็มใจที่จะจัดเตรียมความจำเป็นในด้านอื่นๆให้กับเราด้วย
When you face sickness and disease,
เมื่อคุณเจอปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บ
think like this.
คิดแบบนี้
Well, if he gave up his son,
ว่าถ้าพระองค์ยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์
Surely he will not withhold healing.
ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าพระองค์ก็ต้องเต็มใจที่จะรักษาเรา
So what this verse is saying is this.
ความหมายที่ข้อพระคัมภีร์นี้ได้พูดเอาไว้ก็คือ
God's generosity in every area of our life,
ความใจกว้างของพระเจ้านั้นครอบคลุมไปถึงทุกด้านของชีวิตเราเลย
happens, and we can have confidence in God's generosity
เราสามารถมีความมั่นใจในความใจกว้างของพระเจ้าตรงนี้ ได้
by looking at how he gave up his only son for us.
โดยการมองดูใคร่ครวญถึงสิ่งที่พระเจ้ายอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับ เรา
Because if he was willing to do that, of
ถ้าพระองค์เนี่ยเต็มใจยินยอมที่จะทำแบบนั้น
course, he's also willing to freely give us all the blessings.
นั้นหมายความว่าพระพรอื่นๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆและพระองค์ก็เต็มใจที่จะให้กับเราอยู่แล้ว
So that strengthens us, helps us to trust God in other areas.
ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เสริมกำลังเราทำให้เราสามารถกล้าวางใจพระเจ้าในเรื่องอื่นๆได้ด้วย
Why would we doubt God's will to heal us
เราจะมาสงสัยถึงความปรารถนาหรือหัวใจของพระเจ้าในการรักษาเรา ทำไม
or to provide for us
หรือการจัดเตรียมให้กับ เรา
when He already <laughs> gave the best, His Son, for us?
ทั้งๆที่พระองค์ก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดของพระองค์กับเราคือพระบุตรของพระองค์
So when we doubt in the blessings and the provisions of God,
ถ้าเรามีความสงสัยในการจัดเตรียมในพระพรของพระเจ้า
think about the generosity of God demonstrated through the giving of His Son, Jesus Christ.
ก็ให้เราได้คิดถึงความใจกว้างของพระเจ้าที่ได้สำแดงออกมาโดยการที่พระองค์เนี่ยยอมสละพระเยซูพระบุตรของพระองค์ให้มาตายแทนเราที่บนกางเขน
See, this is what the birth of Jesus declares to us.
นี่ก็คือความหมายหรือสิ่งที่การบังเกิดของพระเยซูคริสต์ได้ประกาศกับเรา
Let's pray.
เดี๋ยวให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for your great generosity
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับความใจกว้างอันมหาศาลของ พระองค์
in giving up your only Son for us.
ที่พระองค์ได้ยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ให้กับเรา
We lay down all our worries
เราขอวางทุกเรื่องที่เรากังวลลง
because we believe that you have blessed us in all areas.
เพราะเราเชื่อพระองค์ได้ทรงอวยพรเราแล้วในทุกๆด้านของ ชีวิต
We give you all the glory
เราถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์
for every blessing in our lives.
สำหรับพระพรทุกอย่างในชีวิตของเรา
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, we hope that you'll have a wonderful weekend.
เราก็หวังว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ดีๆในวันหยุดนี้
We'll see you again.
แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ
We are very excited to announce that registration is now open for our Emmaus Bible course online.
เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยที่จะได้ประกาศให้กับทุกคนได้ทราบว่าตอนนี้หลักสูตร Emmaus ออนไลน์ของเราได้เปิดรับสมัครแล้ว
And so sign up, get ready, and join us for this course.
อย่าลังเลใจนะครับหนุนใจให้ ลงทะเบียนเลยเพื่อที่คุณเองจะได้เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเรียนในหลักสูตรนี้
We give you a guarantee by the power of the Word of God
เรารับประกันเลยด้วยถ้อยคำของพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพลัง
that your faith will be built
ว่าความเชื่อของคุณจะได้รับการเสริมสร้าง
and your life will be truly transformed.
แล้วชีวิตของคุณนั้นจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน
Everything in our life rises and falls based on our belief system.
คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานั้นจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของเรา
What you believe about God,
สิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้า
about yourself,
เกี่ยวกับตัวคุณเอง
about your life and your future
ชีวิตของคุณและอนาคตของคุณ
determines whether you'll walk in victory or in defeat.
ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าคุณจะเห็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้
At Emmaus, every subject will equip you to have the right belief system.
ที่หลักสูตร Emmaus นี้ทุกๆวิชาจะเป็นการตระเตรียมคุณให้มีความเชื่อที่ถูกต้อง
You will know what to believe according to the Word of God.
คุณก็จะรู้ว่าคุณสามารถจะเชื่ออะไรได้บ้างจากถ้อยคำของ พระเจ้า
And you will learn how to effectively live out your faith.
และคุณก็จะได้เรียนรู้วิธีการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่เกิดผลมาก
As the Word of God reveals the truth in your heart,
เมื่อถ้อยคำของพระเจ้าได้เปิดเผยความจริงในหัวใจของคุณ
you will experience the victorious life Christ died to give you.
คุณจะได้รับประสบการณ์กับชีวิตแห่งชัยชนะ ซึ่งเป็นชีวิตที่พระเยซูคริสต์ยอมสิ้นพระชนเพื่อให้กับคุณ
And you will be greatly fruitful in the purpose of God.
แล้วคุณเองก็จะเกิดผลอย่างมากมายในจุดประสงค์ของพระเจ้า
So we are looking forward to seeing you in these classes.
ยังไงเราก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในหลักสูตรนี้
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
Scan here for more information and sign up today.
สแกนเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเรียนออนไลน์ได้แล้ววันนี้